สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเสรีดราม่านะครับทุกเรื่องราวดราม่าในสังคมไทยตลอด1สัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้คุยกันก่อนอื่นสวัสดีอาจารย์เสรีก่อนอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
เรื่องแรกที่จะชวนอาจารย์คุยโควิด
เรื่อง ทำไม
ก็ว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆในแง่
มันเป็นเลขหลักสิบแล้ว
ใช่ซึ่งถ้าใครเป็นแฟนคลับเสรีดราม่าอาจารย์ก็ทำนายไว้แล้วตั้งแต่ต้นว่า จากเลขเยอะๆใช่เกือบพันมันก็จะเหลือน้อยลงน้อยลงแล้วเราก็จะควบคุมให้มันต่ำกว่า10
จาก900กว่า
100ให้ได้แล้วก็ทำได้แล้ว
และได้แล้วหลายวันแล้วด้วย
ใช่สถานการณ์แบบนี้เราควรจะตั้งรับยังไงสบายสบายแล้วหรือ
ไม่เราก็ยังคงที่จะต้องตั้งการ์ดไม่ประมาทการ์ดต้องไม่ตกเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
ยังคงใส่หน้ากากยังคงจะต้องมีแอลกอฮอล์มีเจลต่อไป
ครับ
ค่ะ นี่เห็นไหมหน้ากากก็มี
ซึ่ง มีทุกคนมีหมดนะครับคืออย่างนี้อาจารย์ก็ยังยืนยันว่า เราควบคุมอยู่แต่พวกเราเองก็ต้องช่วยกันระมัดระวัง
ก็ มันมีอยู่ประมาณ10ไอ้หลัก10เนี่ยนะ40กว่า70กว่า60กว่า เราจะรู้ได้ไงว่าเราแจ็คพอตยืนอยู่ข้าง1ใน60
ซึ่งเราไม่รู้จริงๆ
ใช่เราไม่รู้นั้นเราใส่หน้ากากเรายืนห่างเขาไว้ เราไปแตะเนื้อต้องตัวเขาหรือว่าเราไปจับอะไรต่อจากเขาล้างมือด้วยเจลหน่อยก็สบายใจ
เนาะจริงๆคือการสร้างความสบายใจให้ตัวเองนั้นไซช่วยประเทศชาติด้วยซ้ำแล้วเขาบอกว่าตอนนี้พอวัคซีนมาแล้ว
ใช่
เราก็จะดีขึ้นโดยแง่เศรษฐกิจความน่า
สบายใจขึ้นแต่พฤติกรรมไม่ควรเปลี่ยนแปลง
ยังไงครับอาจารย์ คือเมื่อวัคซีนมาแล้วจงสบายใจขึ้นว่ามันจะดีขึ้นแต่พฤติกรรมในการระมัดระวัง
New Normal มีต่อไป
ยังมีต่อไปร้านอาหารอะไรก็เปิดปกติกันหมดแล้วนะอาจารย์
ไทเทมหาดี
อาจารย์ยังมีเขาเรียกคาถาเดิม
ใช่ก็อย่างวันนี้ใช่ไหมคะพี่ไปซื้อของที่วัดสันพี่เข้าไปที่
ครับ
The Walk สิ่งแรกที่พี่ทำก็คือไทยชนะ
เขาเรียกเช็คอินก่อนเช็คอินเช็คเอาท์ก่อนจะได้รู้ว่าฉัน
ไทยชนะ
ไปที่นี่ที่นั่น
เดินผ่านก่อนทางเข้าเทส
ก็วัดอุณหภูมิหน่อย
ใช่ เสร็จแล้ว เขามีเจลไว้ให้
ก็ล้างซะหน่อย
ใช่ไหม
เขาอุตส่าห์มีไว้ให้บริการด้วยเนาะ
ใช่ก็ hand washing ไง แล้วเราก็เดินเข้าไปในนั้นใส่หน้ากาก
สถานการณ์
นะโอเค และเราก็ไม่ยืนใกล้ใคร
คือจริงๆชีวิตก็ยังคงใช้ต่อไปให้ได้แต่ New Normal ระแวดระวัง
คือเมื่อเราใช้คำว่า normal แปลว่ามันควรจะเป็นชีวิตปกติของเราแต่เป็นปกติแบบใหม่ที่เมื่อก่อนจะมีโควิดเราไม่ได้เป็นแบบนี้
ครับ ปกติใหม่ จริง
นั่นแหละ
วัคซีนล่ะครับพอวัคซีนมาแล้วยังไงดีอาจารย์
ท่องเข้าไปไทเทมหาดีวัคซีนมานะฟังหมอเพื่อจะสร้างความมั่นใจ
ครับ
ฟังหมอที่เป็นกูรูอย่าไปใส่ใจกูรูเพราะตอนนี้มีคนกูรูเยอะ
กูรู้เยอะมากนั่นน่ะสิ
ฟังหมอเถอะค่ะ
ได้ครับ
ฟังหมอยงพูดฟังหมอทวีสินพูดฟังอธิบดีกรมโรคติดต่อพูดฟังปลัดกระทรวงพูดสบายใจกว่า
จริงๆต้องบอกว่าการฟังหมอเนี่ยเขาก็มีการแถลงข่าวทุกวันอยู่แล้วอัปเดตทุกวันอยู่แล้วด้วยดังนั้น
แต่มันมีอีพวกที่ชอบโพสต์ในโซเชียลมีเดียนั่นแหละจะพูดตรงข้ามกับหมอ นะไปเอาพวก side effect มาเอาความไม่แน่นอนเอาทำให้คนไม่แน่ใจ บางทีเนี่ยคนล้านหนึ่งเป็นอะไรไป5คนมันก็เล่า5คนนั่นน่ะ
ครับ ซึ่งเป็นถ้าวัด percentage คือมัน 0.05 ด้วยซ้ำ
คือถ้า 999,995 ไม่เป็นอะไรเป็น5แล้วทำไมต้องเล่าอี5นั้นวะ
เขาอาจจะบอกว่าก็เล่าไว้ให้รู้จะได้ระแวดระวัง
รู้ก็พูดสองด้านได้ไหม
เขาต้องบอกว่ามีคนแพ้ยาไป5คนนะครับแต่คนที่ผ่านเลยเนี่ย
พูดสองด้านได้ไหม
999,995คน ก็จะถือว่า
ก็จะดีขึ้นอันนี้จะเน้นเฉพาะคนที่มันแย่แหละ
ป่วยยังไงอะไรก็ได้ยินข่าวอย่างนั้นอยู่นะครับ
โอ้ยเนี่ยใช้ผงซักฟอกยังมีแพ้เลย
ใช่
ใช่ไหม คนกินปูได้หมดทั้งประเทศไหม
ไม่มีคนแพ้
คนกินกุ้งได้หมดไหม
ก๊อฟเนี่ยไม่แพ้กุ้งวันก่อนกินกุ้งเยอะไปก็คันคือบางทีมันกินเยอะเกินไป
ใช่ไหม แพ้อาหารทะเลมีใช่ไหม
มี
แล้วบางคนเนี่ยนะ แพ้แม้แต่กลิ่นกาแฟก็มีไม่ต้องกินด้วยแค่ได้กลิ่นก็แพ้อกอากอกอากแล้วอย่างนี้เป็นต้น
ก็แพ้แล้ว
อย่างแม่พี่ตอนที่สูงอายุเนี่ยแพ้แตงทุกชนิด แตงกวาแตงไทยแตงโม
คือจริงๆมันไม่เป็น
เมื่อตอนเป็นสาวกินได้
พออายุเปลี่ยนก็อาจจะเป็นก็ได้
ซึ่งตรงนี้มันขึ้นอยู่กับเคมีร่างกายของคนนะ
ครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับยานะ
ดังนั้นก็อย่างที่อาจารย์บอกแหละวัคซีนมีแล้วใช้ New Normal ต่อไปและฟังหมอพูด
ใช่
แล้วในโลกออนไลน์ฟังก็ได้แต่เช็คเนาะหลายๆเว็บหน่อยนะอาจารย์เนาะ
ใช้ตรรกะส่วนตัว คนแพ้อาหารมีตั้งเยอะแยะ
ครับ
นะคะมันเป็นธรรมดา คนแพ้ฝุ่นคนแพ้เกสรดอกไม้น้องสาวพี่นี่ไปงานศพไม่ได้เลยนะ
มี
เขาแพ้กลิ่นดอกไม้ เพราะฉะนั้นหลีดที่เต็มศาลาเนี่ยเขาไปไม่ได้
นอนไม่ได้เลย ซึ่งอาจารย์เคยบอกเราแล้วนะเรื่องนี้แต่ก็จะถามต่อ เดือนหน้าเดือนนู้นเนี่ยวัคซีนเอกชนจะมาแล้วอาจารย์จะไปฉีดไหม
ฉีด
<laughs> นะ อาจารย์ฉีดแน่ๆคือตอนนี้ของที่มาเนี่ยเขาก็จัดการให้ประชาชนแหละแต่เขาก็เรียงตามคิวเอาคนที่อยู่ในความสุ่มเสี่ยงก่อน
ถ้ารัฐบาลไม่ให้คิวก็ไปเสียตังค์ฉีด ซึ่งพี่ไม่รู้ว่าอยู่คิวที่เท่าไหร่ถ้าเกิดคิวพี่ช้าพี่ฉีด
อาจารย์เคยบอกก๊อฟกระทั่งว่าจะฉีดทั้งบ้านด้วยซ้ำนั่นแสดงออกว่ามีความมั่นใจในวัคซีนในระดับสูงมาก
ใช่ทั้งบ้านและทั้งออฟฟิศ เอาเป็นว่าถ้าเกิดฉีดทั้งหมดไปทั้งออฟฟิศพี่แล้วก็ทั้งบ้านไม่เกินแสนยังไงพี่ให้ฉีดหมดทุกคน
สบายใจ จะได้ทำเพราะแต่
แล้วตอนนี้พี่กำลังเชียร์ที่กำลังจะออกพาสปอร์ตสีเหลืองอะ วัคซีนพาสปอร์ต ถ้าเกิดมีตรงนี้ปั๊บแล้วก็ไปไหนมาไหนได้กลับมาไม่ต้องไอ้ไม่ต้องมีการ
ดีนะฮะ
quarantine พี่ไปแล้ว
เนาะ
ตั๋วค้างตั้ง3 อัน
<laughs>
ตั๋วยุโรปตั๋วอเมริกาตั๋วญี่ปุ่น
โอ้ ย
ไปละ
เอาอย่างนี้ที่ก็ถามเรื่องวัคซีนคุณผู้ชมวันนี้มีเรื่องดราม่าเกี่ยวกับเรื่องนี้มันมีมา5เรื่องนะเรื่องแรกเนี่ย แก้ข่าวฉาวโรงพยาบาลดังเชียงใหม่ไม่มีวัคซีน VIP แซงคิวบุคลากรทางการแพทย์
อันนี้ก็เหมือนกันก็พี่ก็โทษทั้งสองข้างนะ
ครับ
ข้างหนึ่งก็คือฟังไม่ได้สับจับมากระเดียดส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยทำไมต้องแต่งเครื่องแบบไปฉีด
นี่คือ2เรื่องเดี๋ยวเราใครไม่ได้ตามเรื่องนี้เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดแล้วมาดูกันว่ามุมมองจะไปทางไหนนะครับเรื่องที่2อาจารย์เปิดคลิปตำรวจปะทะม็อบรีเดมวิจารณ์รุนแรงเกินเหตุ
โอ้ย
<laughs>
ใช้สายตาให้ดีไหมใครรุนแรงดูซิใครรุนแรง โอ้ยตำรวจเนี่ยขันติธรรมสูงเหลือเกิน ความ มีขันติธรรมสูงจนกระทั่งทำให้คนมองว่าตำรวจนั้นหย่อนยาน
เดี๋ยวมาเล่าจริงๆเราก็มีการไล่เรียงตั้งแต่การเกิดเรื่องตั้งแต่ 28 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 6 นะฮะเดี๋ยวมาเล่ากันเรื่องที่ 3 อาจารย์จับแอมมี่เผาพระบรมฉายาลักษณ์หน้าเรือนจำคลองเปรม
ต้องจับไหมล่ะ
มัน
ถามว่าต้องจับไหมล่ะ
มีกฎหมายอยู่ไง
สมบัติของราชการ
ก็ไม่ได้อยู่แล้วก็สมบัติราชไม่สมบัติของเธอ
บางเพลิง
บางเพลิงมีแน่ๆก็เผานี่
พระบรมฉายาลักษณ์
มันมีกฎหมายอยู่แล้วว่าทำอะไรไม่ได้
โอเค
เดี๋ยวมาดู เรื่องที่ 4 อาจารย์อแมนดาวิจารณ์อแมนดาถูกปลดพ้นทูตสุขภาพจิตทูตกรมสุขภาพจิตปมการเมือง
เขายุติบทบาทเนื่องจากว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นเป็นสิ่งที่เป็น fake news ไม่ตรงความจริงเดี๋ยวจะสาธยายให้ฟังทุกประเด็นที่มัน fake
เรื่องสุดท้ายพิมรี่พายติดโซลาร์เซลล์ชุมชนคลองเตยเจอดราม่าชุมชนลุกที่ดิน
คือหน่วยงานราชการเนี่ยเขาไปส่งเสริมคนผิดกฎหมายไม่ได้โอเคไหม
ครับ
คือก๊อฟเนี่ยสมมตินะ
ครับ
ก๊อฟเห็นคนเนี่ย ปลูกบ้านอยู่ใน รุกป่า
ครับอ่านลูกป่าอยู่
แต่เขาเนี่ยไม่มีไฟฟ้า ก๊อฟก็เลยไปทำไฟฟ้าให้เขาก๊อฟทำได้ ก๊อฟเป็นเอกชน
เพราะว่า ก็จะได้สงสารเขาเมตตาเขาทำได้แต่ถ้าเขาเป็นรัฐ
แต่พี่เนี่ยรับราชการอยู่กระทรวงมหาดไทย พี่เห็นว่าเขาเนี่ยไม่มีไฟฟ้าพี่ก็เลยสั่งให้การไฟฟ้าภูมิภาคไปติดไฟให้เขาพี่ติดคุก
บกพร่องในหน้าที่เนาะ
ก็เขาทำผิดกฎหมายคุณไปหนุนคนทำผิดกฎหมายได้ยังไงคืออยากทำดีทำไปแต่อย่าดราม่าด่าคนอื่นเข้าใจไหม
เรื่องนี้มีประ
ก๊อฟถ้าเกิดก๊อฟไปติดให้เขาเพราะก๊อฟเป็นเอกชนก๊อฟทำไปเลย แต่ก๊อฟอย่ามาด่าพี่ว่าทำไมพี่ไม่ทำ เพราะก๊อฟทำได้
ครับ
แต่พี่ทำแล้วพี่ติดคุกแล้วก๊อฟจะมาด่าพี่ทำไม ก๊อฟต้องทำความเข้าใจสิว่าทำไมพี่ไม่ติด
จริง เนาะดังนั้นก็เดี๋ยวลงรายละเอียดกันเรื่องแรกเลยดีกว่าเรื่องที่หนึ่งที่เราจะคุยกันอาจารย์ ที่โรงพยาบาลคืองี้ต้องบอกว่ามันเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาทันทีเมื่อวันที่1มีนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีเพจหนึ่งได้โพสต์ประเด็นว่ามี VIP ได้รับการฉีดวัคซีนก่อนแพทย์โดยมีคนส่งภาพมาจากบางจังหวัดที่มีคนที่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ได้ฉีดก่อนอีกทั้งเป็น VIP ของจังหวัดพร้อมตั้งคำถามว่าคนเหล่านี้ควรละอายใจบ้างสงสารหมอแล้วก็เกลียดคำว่า VIP เมื่อไหร่จะหมดจากประเทศไทยอันนี้ที่เขาโพสต์นะ เชิญครับ
คำแรก ใครเป็นคนใช้คำว่า VIP กับคนพวกนี้
ก็ตอบไม่ได้แต่ตอนนี้คือเจ้าของเพจเป็นคน
คือเขาเป็นใครก็ได้แต่คุณจะเรียกเขาเป็น
ก็ใช่
VIP อ่ะ
เจ้าของเพจเป็นคนเรียก
คุณจะเรียกเขาเป็น VIP มันก็ทำให้เกิดอาการขึ้นมาทันทีว่ามีอภิสิทธิชนนะ อันที่สองเขาแต่งเครื่องแบบไปฉีดใช่ แต่การที่เขาแต่งเครื่องแบบปั๊บคุณจะมองเป็น VIP เลยเหรอ คนที่เกี่ยวข้อง ใกล้ชิด กับ คนที่ติดโรคทั้งหลายไม่ได้มีแค่หมอและพยาบาล นะคะ ตำรวจตม.ที่เฝ้าชายแดนใกล้ไหม
ใกล้ที่สุดเลยนะนั่นน่ะต้องฉีด
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของกระทรวงมหาดไทยใกล้ไหม
ใกล้ต้องฉีด
ทหารที่ดูชายแดนใกล้ไหม
ก็นี่คือตอบว่าใกล้ทั้งหมดอาจารย์
เพราะฉะนั้นคนเหล่านั้นเนี่ยเขาเข้าข่ายในแง่คนที่ใกล้ชิดกับคนที่ตรงนี้แต่บังเอิญเขาใส่เครื่องแบบไปฉีด
ครับ
คือพูดง่ายๆถ้าจะไม่ด่าเนี่ยเขาต้องใส่เสื้อกาวไปฉีดใช่ไหม
ใส่เสื้อให้ไม่เหมือนมากซึ่ง
ไม่ก็ใส่เสื้อกาวไปเอางี้
ครับ
ก็พี่เล่าเรื่องให้ฟังที่ประสบการณ์พี่เลยนะ
ครับ
พี่ไปสุวรรณภูมิ มีที่จอดรถสำหรับคนแก่คนพิการและหญิงท้อง มันจะมีสามช่อง
ครับ
นะมีรูปคนนั่งวีลแชร์ซึ่งแปลว่าพิการมีคนแก่ถือไม้เท้าแปลว่าคนชรามีผู้หญิงท้อง
ครับ
พี่เห็นว่างพี่จะจอดรปภ.ไม่พี่จอด
ก็คงอาจจะเห็นว่าอาจารย์ไม่แก่ใช่ไหม
ไม่ใช่
เพราะ
ไม่มีไม้เท้า
เมิร์ดคำซิวา ต้องมีแม่ทัพมาโชว์อย่างเงี้ย
พี่เลยถามบอกว่าหนูจ๊ะ นี่หนูพูดเองหรือเจ้านายหนูพูด หนูเข้าใจคำว่าสัญลักษณ์ไหม อย่างคนพิการนั่งวีลแชร์เนี่ยคนพิการก็ไม่ได้นั่งวีลแชร์ทุกคนนะ
ทุกคนมันมีอย่างอื่นด้วย
เขาตาบอดเขาก็พิการแต่เขาไม่ได้นั่งวีลแชร์แต่มันเขาใช้ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ คนแก่เป็นโรคหัวใจเป็นโรคความดันเดินไกลไม่ได้นะคะ ก็เป็นผู้ชราแต่ก็ไม่จำเป็นต้องถือไม้เท้า อันนี้ก็เหมือนกันถ้าจะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับคนที่เป็นอะไรพวกนี้แปลว่าอะไรต้องใส่เสื้อกาวใช่ไหม
ถึงจะยอมรับได้เอางี้พอหลังจากเกิดการโพสต์คุณผู้ชม หวยก็ไปตกที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ก็ส่งผลให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเนี่ยถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วต้องยุติทำหน้าที่จนกว่าการ
เขาแถลงไปเรียบร้อยแล้ว
สอบสวนจะเสร็จ ใช่ ล่าสุดก็นี่แหละจะแถลงก็บอกว่าจริงๆแล้วที่โรงพยาบาลนี้นะครับเขาได้รับการจัดสรรให้ฉีดบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย455 คน สาธารณสุขเชียงใหม่ 26 คนกรมควบคุมโรคอีก 22 คนและที่อาจารย์อธิบายบุคลากรด่านหน้าที่มีโอกาสสัมผัสผู้ป่วยเช่นอสม.ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่การท่ารวมไปถึงนี่ไงรวมไปถึง ตำรวจและทหารที่ทำหน้าที่ในโลคอล
ก็ใช่ไง
ภาคการท่องเที่ยว
นี่เขาจะต้องอยู่ตรงชายแดนนะ
อีกจำนวนเลยนะเมื่อกี้นะก็อ่านว่าบุคลากรการแพทย์455นะสาธารณสุข26ควบคุมโรค22บุคคลที่เราบอกที่เขาถูกกล่าวหาไว้เป็น VIP 300 คนนะซึ่งคนเหล่านี้ไม่ใช่ VIP ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์แต่
เขาเป็นคนใกล้ชิดกับคนที่ติดโรค
ใช่ ซึ่งไปอีกนิดนึงจะได้สบายใจทุกคนถ้าใครยังไม่ตามข่าวเรื่องนี้มันก็หมายรวมถึงฐานยศสัญญาบัตรและนายสิบเป็นด่านหน้าที่ต้องรับมือกับสถานการณ์ประกอบกับการมีปัญหาเรื่องการลงทะเบียนก็ทำให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยลงทะเบียนได้ไม่ครบก็เลยเกิดความเข้าใจผิดว่ามีการเอา VIP มาลัดคิวครับคุณผู้ชม
ก็บอกแล้วเขาต้องการให้ใส่เสื้อกาวไปฉีด พอดีพวกนี้เขาแต่งเครื่องแบบ
ซึ่งถ้าฟังอย่างนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อกาวก็ฉันเป็น
ก็เพราะว่าคนที่โพสต์เนี่ยไม่รู้ว่านอกจากหมอและพยาบาลแล้วคนที่ใกล้ชิดคนที่อยู่ด่านหน้าที่เสี่ยงเขาให้ฉีดทางนั้นคุณเข้าใจแคบของคุณเองไง คุณคิดว่าต้องเป็นหมอเป็นพยาบาล แต่ไอ้คนที่มันอยู่ชายแดนน่ะใกล้ไหม
แต่ก็ว่าอาจารย์เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็ดีเนาะเพราะก็ว่าทุกโรงพยาบาลที่ได้รับไปเนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้แหละเป็นบุคคลที่อยู่โอกาสสัมผัส
คืออยู่ฝ่ายปกครองของมหาดไทยตำรวจทหารเกี่ยวหมด
ดังนั้นโรงพยาบาลอื่นก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วสบายแล้วฉันจะได้รู้ว่าการฉีดวัคซีนล็อตแรกเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์และบุคคลด่านหน้า
โอ้ยก๊อฟมองโลกในแง่ก๊อฟมองโลกในแง่ดี นึกว่าสบายแล้วคนมันจะดราม่ามันก็ดราม่าต่อเพราะมันก็คิดว่าคนที่ได้อ่านคำอธิบายไปยังไม่หมดบางคนไม่ได้อ่านกูขอซ้ำอีกเรื่องเดิมนี่แหละ
ใช่ ก็โง่สิอาจารย์ก็ข้ออธิบายแล้วยังมาซ้ำอยู่ได้
เอ้า ก็เพิ่งรู้อ่ะ
<laughs> ขอโทษ
เพิ่งรู้อ่ะ มันมีคนที่โง่จริงและมีคนแกล้งโง่มันมีทั้งสองประเภท
เพราะก็ ใช่กำลังจะว่าคือก็แค่รู้สึกว่าเหตุการณ์นี้เกิดเนี่ยทำให้เราทราบได้ว่าคือจริงๆเมื่อไม่มีคำอธิบายมาก่อนก็ยังคิดว่าบุคลากรทางการแพทย์ก่อน แต่ถ้าฟังแบบนี้แปลว่าบุคลากรทางการแพทย์และบุคคลด่านหน้าที่มีโอกาสสัมผัสผู้ป่วย
ผู้ใกล้ชิด
นะครับซึ่งเอาจริงอาจารย์อย่างที่อาจารย์บอกเลยพอแถลงข่าวอย่างนี้นะครับเอาอีกนิดนึงก่อนตอนแรกเนี่ยมันมีการลงทะเบียนขัดข้องแต่ตอนนี้ลงทะเบียนด้วยตัวเองได้แล้วก็สามารถฉีดได้ที่โรงพยาบาลต้นสังกัด ภายหลังอธิบายเสร็จเพจก็ลบโพสต์ออกแล้วก็เขียนอธิบายยาวมากแต่สรุปว่าให้กำลังใจผู้อำนวยการที่ถูกสอบก็แกโพสต์ไง ตนเนี่ยทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงของเจ้าหน้าที่ ในโรงพยาบาลเองที่ส่งมาให้ตรวจสอบที่ทำไปเพราะเกรงว่าบุคลากรทางการแพทย์จะไม่ได้รับวัคซีนเพียงพอเจตนานะแค่นั้นไม่คิดจะโจมตี
อ่ะ เจ้าหน้าที่ข้างในขึ้นตัวใหญ่ๆนะ
ครับ
ฟังไม่ได้สับจับมันกระเดียดช่วยเขียนด้วย
เขียนหน่อยเนาะ
<laughs> ให้รู้จักคำพังเพยนี้ด้วยฟังไม่ได้สับจับมากระเดียด
คือฟังแล้วไม่รู้เรื่องรู้ราวก็สร้างเรื่อง
หาข้อมูลให้ครบให้ถ้วนก่อนถ้าคุณคิดอย่างแคบๆว่าจะต้องเป็นหมอเป็นพยาบาลเท่านั้นแปลว่าคุณฟังไม่ได้สับ เขามีเจ้าหน้าที่อื่นๆที่เป็นด่านหน้าแล้วเสี่ยงไม่แพ้หมอ นี่ที่จริงนะยังมีกลุ่มหนึ่งด้วยนะจะบอกให้
ครับ กลุ่มไหนอาจารย์
กลุ่มมูลนิธิที่เขาต้องไปอุ้มศพ
อันนั้นก็
เขาก็เสี่ยง
เพราะเขาก็อยู่ในกลุ่มบุคลากรที่มีความเสี่ยงที่จะโอกาสสัมผัส
ใช่ นี่ถ้าเกิด พวกปตึกตึงไปฉีดจะว่าเขาไหมเนี่ยอภิเป็น VIP ไหมเนี่ย
แต่เขาก็อยู่กลุ่มนี้นะก็ว่าท่านก็คือบุคลากรด่านหน้าที่มีโอกาสสัมผัสผู้ป่วย
ก็นั่นไงนี่ดีนะว่าคุณบินลาออกแล้ว นี่ถ้าเกิดคุณบินยังอยู่นะแล้วคุณบินได้ฉีดนะ
ไปฉีดนะ เป็นซูเปอร์ VVIP เลยนะเป็นเรื่องเป็นราว
โอ้ยประเทศไทยถล่มเลยค่ะ
เนาะเอาอย่างนี้ก็จบข่าวนี้ เราเข้าใจตรงกันว่าวัคซีนล็อตแรกจะฉีดให้บุคคลที่มีความเสี่ยงที่อยู่ด่านหน้าซึ่งบุคคลที่มีความเสี่ยงที่อยู่ด่านหน้านั้น
ไม่จำเป็นต้องเป็นหมอและพยาบาล
ใช่คือหมอและพยาบาลแต่ไม่ได้บอกว่าหมอและพยาบาลเท่านั้น
เท่านั้น
แต่เป็นหมอพยาบาลและบุคคลด่านหน้าที่มีโอกาสสัมผัสผู้ป่วย แค่นี้จบเลยนะอาจารย์ดังนั้นใครไปฉีดก็บอกว่าบอกมาสิว่าคนเนี้ยมันด่านหน้าตรงไหน
ฉันเป็นตม.
ฉันเจอเลยอันที่หนึ่ง
ฉันเป็นทหารอยู่ตรงช่องทางธรรมชาติ
ฉันเข้ารอบ
จบไหม
จบ ดังนั้นเมื่อเขาอธิบายอย่างนี้เมื่อกี้ไม่อยากแกล้งโง่หรือไม่อยากโง่จริงๆอ่านจนจบ
ฉันเป็นเจ้าหน้าที่มหาไทยที่ต้องลงทะเบียนคนที่เข้ามา เสี่ยงไหม
เสี่ยงทั้งนั้นแหละถ้าเป็นก๊อฟเนี่ยไปเนี่ยแหละนะ VIP เพราะไม่มีความเสี่ยงอยู่กับบ้านไม่เคยเจอใคร
และยังเสือกไปฉีด
นั่นแหละอย่างนั้นเนาะดังนั้นจบเรื่องนี้ก็หวังว่าข่าวนี้จะทำให้ทุกท่านเข้าใจว่าใครเป็นผู้ได้รับวัคซีนล็อตแรก
ขยันขยันหาเรื่องโพสต์
ได้ครับมีความคิดเห็นจากทางบ้านมาอ่านหน่อยว่ายังไงเขาบอกว่าอังกฤษเนี่ยอาจารย์ฉีดวัคซีนแต่ยังคงตายทุกวันวันนี้ 124,000 นัดฉีดวันเสาร์หน้าค่ะครั้งที่2ก็คือ29 เดือนหน้าแล้วจะมารายงานอาจารย์อาทิตย์หน้านะคะคือผลสรุปก็คือ
ใช่เพราะว่ามันต้องฉีด2เข็มมันถึงจะปลอดภัยเข็มแรกไม่ปลอดภัย
และระหว่างที่ฉีดก็มีคนติดและเสียชีวิตอยู่ตลอดเวลาดังนั้นต้องรีบนะอาจารย์เนาะ
ก็แปลว่าเขาฉีดแล้วเขาไม่ระวังไงเขานึกว่าเขาฉีดแล้ว
ใช่ หรือบางคนที่ยังไม่ได้ฉีดก็ยังคงติดเชื้อกันอยู่เนาะระมัดระวังแล้วกัน เอาจริงเบรกนี้ทั้งเบรกเนี่ยว่ากันด้วยเรื่องโควิดแหละเมื่อกี้อาจารย์ได้อธิบายไปแล้วแล้วก็ว่าเป็นเรื่องที่ดีคือเราก็ใช้ชีวิตแบบ normal เนี่ยแหละแต่มันเป็น new normal ที่มันคือ normal ต่อไป
ใช่
แค่นั้นเองนะแล้วก็ระแวดระวังจะได้สบายใจเบรกดีกว่าช่วงหน้า ก็มีเรื่องม็อบที่แบบยาวทั้งเบรกแน่นอนอาจารย์ เรื่องม็อบล้วนๆ 4-5 เรื่อง ทั้งม็อบ 28 กุมภาม็อบ 6 มีนา แอมมี่ อแมนด้า เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันสักครู่เดียวครับ